วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เราได้มาส่งเครื่องปรับหน้าดินให้กับลูกค้า เราได้นำระบบ GPS นะครับมาใช้งานในการปรับพื้นที่นา ทีมงานของเราจะทำการสาธิตการปรับพื้นที่ให้เรียบเสมอกันนะครับ เดี๋ยวเราไปพบการสาธิตการปรับพื้นที่นาด้วยระบบ GPS กันครับผม
ครับพอเปิดหน้าจอเราเปิดหน้าจอมาปุ๊บหน้าจอมันจะขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ครับเราก็จะมากดตัวนี้ก่อนเราตั้งค่า setting ปึ้ม แล้วเราก็มาปลดเข้าปุ่ม survey ครับอันนี้คือปรับเรียบธรรมดานะครับเอาใบมีดลงครับเราก็กดลงก่อน ครับกดลงแค่มันแตะแตะพื้นครับแค่ดูที่มันแตะพื้น ครับโอเคแค่นี้เรากด next ครับ ปึ๊บมันจะให้เราบิดขึ้น เราก็เอาขึ้น ขึ้นให้มันสูงพอประมาณครับไม่ต้องให้สุดสุดก็ได้ครับผม แล้วเราก็กด next ครับมันจะเข้ามาหน้านี้พอ survey เสร็จแล้วปุ๊บมันจะมีตัวเลขบอกครับบอกเราบอกค่าค่าสูงค่าต่ำขึ้นขึ้นมาที่หน้าจอทั้งแปลงมันจะสูงต่ำเกินกันกี่เซนครับมันจะบอกบอกเป็นบอกเป็นเซนมันจะขึ้นมาเป็นตัวเลขบอกที่หน้าจอเรากด auto ทำงานครับผมมันก็จะวิ่งทำทำงานเลยทีนี้ ครับผมเราก็ ทำงานได้เลย survey นะครับเราจะให้ลูกค้าวิ่งเป็นแนว สี่เหลี่ยมตามพื้นที่ก่อนนะครับ หลังจากวิ่งสี่เหลี่ยมเสร็จปุ๊บเราก็จะวิ่งเป็นกากบาท เราสอนลูกค้า survey เสร็จทั้งแปลงปุ๊บเราก็กำลังปรับครับตอนนี้กำลังปรับหน้าดินครับมันจะสูงต่ำเกินกันอยู่ที่ยี่สิบเซนนะครับผมด้านนี้จะสูงครับด้านนี้จะต่ำครับผมครับเราต้องลากดินจาก ด้านที่มันสูงลงมาครับฐานของเรานะครับถ้าเกิดจุดไหนมันสูงก็มันก็จะกินดินนะครับจุดไหนที่มันต่ำมันก็จะปล่อยดินออกครับทำงานโดยอัตโนมัติครับสั่งการทำงานด้วยระบบดาวเทียมนะครับผมสัญญาณของเราหาสัญญาณง่ายครับคนขับต้องดูด้วยว่าจุดไหนกินดินเยอะจุดไหนมันไม่กินดินครับเราก็วิ่งไปเอาดินมาก่อนพอหมดดินมันหมดผานเราต้องวิ่งกลับไปเอาใหม่ตอนนี้ครับที่มันกินดินคือจุดที่มันสูงครับ ครับพอจุดที่มันสูงก็จะกินดินเยอะถึงจุดที่ต่ำมันก็จะปล่อยดินออกนะครับมันก็จะปล่อยดินออกอย่างจุดนี้คือจุดที่ต่ำสุดนะครับครับจุดที่ต่ำสุดอยู่ที่ยี่สิบเซนนะครับผม
เกิดจากปัญหาของการควบคุมน้ำครับน้ำน้ำในแปลงมัน มีความต่างระดับสูงมากนะครับเพราะว่าแถวนี้เขาอาศัยน้ำฝนอย่างเดียว
ครับ
พอน้ำฝนมาแล้วก็เนี่ยพื้นที่มันไม่เสมอ มันทำให้ฝั่งหนึ่งเนี่ยน้ำท่วมอีกส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะแล้งในแปลงเดียวกันส่วนที่มัน ไม่โดนน้ำเนี่ยวัชพืชก็จะขึ้นเยอะมากนะครับ
อืม ควบคุมวัชพืชได้ยากด้วย
ยากมาก น้ำมันไม่เสมอมันก็จะ ทำให้เรา จะหว่านปุ๋ยก็ยากหรือจะหว่านตรงไหนได้
อืมครับ อันนี้ก็เป็นนารอน้ำฝนด้วย
ใช่ครับ ใช้พวก ผานดันหน้าเลยครับปรับ ผานไถผานดันหน้าปรับก็ปรับเกือบทุกปี ก็ ทำให้ได้ผลผลิตน้อย ก็เลยตัดสินใจที่จะเอา เครื่องตัวนี้มาช่วย เพราะว่าก็ได้ศึกษามาด้วยความสะดวกนะครับของ จี พี เอส คิดว่า จี พี เอส เนี่ยน่าจะทำงานได้ง่ายกว่าเราสามารถที่จะขับรถ survey พื้นที่ได้เลยซึ่งก็จะทำให้เราทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้น ทำงานคนเดียวก็ไปทำได้ มั่นใจครับเพราะว่า ก็ศึกษามาพอสมควรนอกจากที่เราจะเอามาใช้สำหรับนาของเราเองแล้วเนี่ย เราก็อาจจะใช้ในการที่จะรับจ้างได้ด้วยนะครับ
อ๋อรับจ้าง
เอามันมาหารายได้อีกทางหนึ่งด้วย
อ๋อครับแต่ว่าเราต้องเอานาเราให้เสร็จก่อนนะ
ใช่
เอานาเอานาให้เสร็จก่อน
ประเด็นคือนาของเราก่อนนาเราต้องเป็นต้นแบบเขาก่อนให้เขาก่อนครับนะครับ